อืมโอเคได้ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับเป็นของ Grill Brand นะครับโดย
ลองไปดูเวลานะป้าต้องไปโชว์ที่ตรงกล้อง
อันนี้เป็นของ Grill Brand นะครับ by Henry Blend
เอาไปโชว์ตรงกล้อง
ดูให้ดู เป็นของ Grill Brand Henry Blend นะครับ
ใช่ไหมใช่อ๋อโอเคค่ะ
ตัวเนื้อผ้าข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อผ้าค่อนข้างจะเรียบนิดหน่อย
เอาไปดูเนื้อผ้าให้เขาดู
สบายๆเลยนี่
ข้างใน
เนียนๆสภาพดีเกือบ 100% เลยเป็นเสื้อผ้าแบบเกือบใหม่อ่ะดูนี่ มากเป็นงานปักแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ออกแบบมาสำหรับฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะของคล้ายของตัววูนะครับ
โอเค
เป็นวูแบบนี้ ตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกอุ่นนะครับโดยเนื้อผ้าไม่ต้องหนาเลยข้างนอกเป็นเนื้อผ้าที่เรียบๆแต่ข้างในเป็นวูนะครับเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อผ้าสองหน้าไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นใหม่เกือบ 100% เลย ลักษณะของงานปักคลิปสวยมาก ไม่ใช่แบบใส่ดู
อ๋อใช่ใช่โอเคค่ะสวยแล้วสวยค่ะ
ใส่แล้วสวยใส่แล้วสวยครับ ใช่ใส่แล้วสวย
อ๋อใช้กูเลยนะ พี่พูดยังไงนี่นะโอเค
ใครอยากต้องการ F มา F มา F มาเลย
อ๋อ
F มาเลย F ต้องการ F มา F มาตัวนี้เปิดราคาที่150
เท่าไหร่คะ
บาทแค่นั้นเองชิวๆ
อ๋อ 150 บาทค่ะชิวๆค่ะ150 บาทอ๋อสวยอ่าต่อไปค่ะป้า
คือลักษณะของเสื้อผ้าล็อตนี้จะเป็นเสื้อผ้าของงาน
อ๋อ
winter งานฤดูหนาวล้วนๆนะครับเป็น winter เลย
อ๋อ winter เหรอ อ๋อโอเค
อันนี้เป็นเสื้อ ของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นของ Bowling Green State University นะครับของอเมริกานะครับเป็นเสื้อนำเข้าจากอเมริกา 100% เป็นของรัสเซลนะครับยี่ห้อรัสเซลแต่ว่าเป็นทำให้กับบริษัท
ต้องไปคุยกับเขาใกล้ๆกล้องไปคุยกับเขา
รัสเซล เป็นของยี่ห้อเป็นของรัสเซลนะครับเป็นของรัสเซลแต่ว่าทำให้กับมหาวิทยาลัย กรีน มหาวิทยาลัย Bowling Green State University นะครับของอเมริกาเนื้อผ้าสำหรับฤดูหนาวครับเป็น เสื้อผ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาใส่คลุมก่อนที่ลงสนามของพวกนักกีฬาของมหาลัยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อผ้าที่ ไม่หนักมาก ไม่ถึงกับเป็นพวกขนสัตว์นะครับอันนี้มันเป็นลักษณะของข้างหน้าเป็นหน้าเป็น rayon cotton นะครับข้างในเป็นวูเหมือนกัน เป็นสองหน้าแบบนี้ ซึ่งใส่แล้วไม่หนักนุ่ม แล้วก็พาความอุ่นได้ดีนะครับเป็นของ Bowling Green State นะครับ
บริงกีนเหรอ
Bowling Green State เป็นของ ยี่ห้อเป็นของรัสเซลนะครับ
อ๋อได้ค่ะตัวนี้เท่าไหร่คะ
เปิดราคาเดียวกันเลยขายราคาไม่แพง150 บาทไม่รวมส่งนะจ๊ะอยากได้
โอเคค่ะ
F ไว้อยากได้ F ไว้
อ๋อ
อยากได้ F ไว้ครับอยากได้ F ไว้ ตัวต่อไปนะครับเป็นของรัสเซลเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นของรัสเซลนะครับเป็นของรัสเซลตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงสำหรับผู้ชายที่เป็นตัวหนาๆหน่อยเหมือนผมเนี่ยใส่ได้สบายๆเก็บพุงได้นิ่มๆ
อ๋อ
เป็นผ้านิ่มๆใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัด สบายๆเห็นไหมครับเสื้อผ้าพวกนี้เป็นเสื้อผ้าฤดูหนาวทั้งนั้นเลยข้างในเป็นวูหมดเลยนี่เป็นลักษณะของการเก็บความร้อนนุ่มๆนะครับ
โอ้ไม่ร้อนค่ะแต่เวลาใส่ก็เย็นนะ
ใส่ฤดูเป็นเสื้อที่ใส่ฤดูหนาวนะครับเป็น winter ของเขาใส่แบบนี้ได้แล้วก็เสื้อผ้าไม่หนัก ถ้าเปรียบเทียบกับเสื้อผ้าบ้านเราราคา200-300 500เนี่ยตลาดนั้นสู้ไม่ได้เราบอกได้เลยว่าเป็นเสื้อผ้าที่คุณภาพเจ๋งราคาดี อยากได้ F มา
โอ๊ย อ๋อ เดี๋ยวนะตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอเคตัวต่อไปนะ
อันนี้นะครับสำหรับคนที่มีความหลังนะครับกับความเป็นเด็กอยู่อันนี้เป็นลักษณะของ ความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะครับลักษณะของเสื้อผ้าแบบนี้เป็นความเป็นเด็กในตัวนี่ ผู้คนอาจจะเคยคิดถึงตรงนี้เลย ในชีวิตหนึ่งตอนเด็กๆเราเคยไปไหม นี่เป็นแบบของฝรั่งนะเมืองไทยจะไม่ได้ตามแบบนี้แต่ก็ใช้เหมือนกัน ลักษณะมีความผูกพันเหมือนกันอันนี้คือลักษณะของม้าหมุนเป็นลายสกรีนม้าหมุนนะครับเป็นลายสกรีนนูนเลยเป็นสีแบบว่าเป็นลักษณะของสีแตกนะครับเป็นสวยๆแบบนี้เลยสภาพสวยๆเลยสีแบบนี้เนียนๆแบบนี้นะครับราคา หาซื้อในเมืองไทยในราคาแบบนี้ไม่ได้ตัวนี้ โดยการสภาพการใช้งานนะครับก็จะใช้งานมาพอสมควรนิดนึง นะ ไม่ขายแพงตัวนี้ F กันที่100 บาทไม่รวมส่งนะคะ
โอ้ย
F ได้เลย F ได้เลย100 บาทไม่รวมส่ง
รอ 100เดียวเองถูกมาก
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยเอาตัวนี้พี่ไม่ขายเพราะมีรอยเปื้อนนิดหนึ่งนะครับตัวนี้พี่ไม่ขายพี่ขอเก็บสงสัยนิดหน่อย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะตัวไหนเมื่อกี้
ครับมันก็เก็บงานนะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
มาแล้วของ Hanes หาที่ไหนไม่ได้แล้วยี่ห้อนี้เลยแมนแมนโดนโดนสำหรับใครที่เป็นสาวกอเมริกันจะรู้จากยี่ห้อนี้เลย Hanes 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 Han นะครับ เป็นของแท้100%เลยตอนนี้เป็น Soft and Sweet นะครับของ Eco Smart นะครับเป็นของ Hans Hanes นะครับดูสภาพสวยสีดี เนื้อผ้ายังเนียนๆอยู่เลย นี่
เท่าไหร่อ่ะ
ป้ายคอยังเพิ่งตัดออกยังแทบไม่ได้ใช้เลยเป็นสินค้าเก่าเก็บเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นสินค้าที่ใช้งานนะตัวนี้นะเป็นสินค้าเก่าเก็บออกมาไม่มีการใช้เลยไม่มีรอยการใช้เลยนะครับเป็นสินค้ายังเนียนๆอยู่เลยดูข้างในนี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
จริงๆแล้วยี่ห้อนี้ถ้าเกิดว่าซื้อเมืองไทย หรือว่าจะซื้อมือหนึ่งออกมาแบบว่าสภาพแบบนี้กิ๊บๆแบบนี้ ต้องใช้เลข0 3ตัวขึ้นไปนะครับถึงจะซื้อขายกันได้นะครับแต่ตอนนี้วันนี้ขายไม่แพง
เท่าไหร่
F กันได้ที่250 บาทของ Hanes
150เลยเหรอ
250 บาทครับของ Hanes นะครับ
อุ้ยทำไมถูกจังเลยอ่ะ250นะคะของอะไรนะ
ของ Hans Hanes
อ๋อ Hanes ค่ะ Hanes ตัวนี้นะคะเท่าไหร่คะ
F 250ครับ
โอเคสวยค่ะสวยมากค่ะ
ราคาที่ส่งให้ด้วย ว่าไปเลย
250นะคะ
ใช่ค่ะมาถึง สาย ที่เป็นสาวสวยหรือหนุ่มสวยนะคะสำหรับความหวานแหววแบบนี้เรามีให้คุณสีชมพูเป็นงานปักรูปหัวใจนะคะ มีนี่ด้วยเห็นไหมปักงานปักงานเลื่อมงานโอ้โหทุกอย่างเลยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยIt's always in my heart นะครับประมาณว่าอยู่ในใจฉันเสมอ นะครับ นี่เลย My Grand Kids Are Forever นะครับ เป็นงานแบบโอ้ดูงานอลังการงานสร้างมากดูงานอลังการมาก คือของแท้100%งานอเมริกันนะครับพวกนี้งานอเมริกันล้วนๆเลยไม่ใช่งานไทยไม่ใช่งานที่แบบว่ามาจาก นะครับดูเป็นงานปัก ฝีมือมากข้างในเป็นวูเหมือนกันเลย
ให้เขาดูให้เขาดูให้เขาดูให้ลูกค้าดูค่ะ
นี่ครับ
ต้องซีเรียสกับเสื้อผ้าเรา
สี ชมพูชมพูหวานหวานชมพูหวานหวานแบบนี้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีใส่แล้วนี่เห็นไหมทำให้พี่ดูหวานขึ้นทันทีเลยแต่พี่โหดๆดูหวานหวานขึ้นทันที
อย่าไปซีเรียส เดี๋ยวผู้หญิงใส่
เอาพี่ใส่พี่ใส่พี่ใส่
สวยเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมใส่แล้วโอ้โหออกมาแบบนี้เลยนะครับใครชอบ F ไปเลยตอนนี้ไม่แพงไม่แพงขายราคาเดียวเลย150 บาทไม่รวมส่ง
โอ้ถูกจัง
F ไปเลย พี่ไม่ขายแพงอยู่แล้ว ตุ้ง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 ไม่นะครับสำหรับสาวฮานส์นะครับมาแล้วครับฮานส์ นี่ฮานแท้ๆอเมริกันชัวร์ฮานส์นะครับมาแล้วฮานนะครับไซส์ M ทับ M นะครับตัวนี้เป็นไซส์เล็กหน่อยนึงนะครับสำหรับคนที่รูปร่างประมาณนี้ เสื้อเป็นเสื้อสีเทานะครับค่อนข้างจะนี่หน่อยนึง นะครับ สภาพดี ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยโหว่ไม่มีปะเลยไม่มี อะไรเลยไม่
ขายไหม
เงียบเงียบนิ่งๆดูจักระหลงจักระแหลไม่มีอะไรเลย
ถ้าอกขาย
เงียบกิ๊บสภาพดีๆข้างในเป็นวูเหมือนกันมีการใช้งานนะครับตัวนี้มีเสื้อใช้งานนะครับ
ยี่ห้อมีไหมยี่ห้อไหม
ของฮานนะครับ M ทับ M นะครับตัวนี้ไซส์เล็กนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีรูปร่างประมาณนี้ไซส์นี้นะครับหาเสื้อผ้าแบบนี้ได
อ๋อไม่ได้เรียก้นะคะ
หาเสื้อยี่ห้อ
สำหรับตู่ใส่ได้นะคะ
สำหรับเสื้อแบบนี้ยี่ห้อนี้ของแท้อเมริกันนะครับมาได้เลยนะครับ
อ๋อของตู่ใส่ได้ค่ะ
ราคานี้ ไม่แพงครับก็คือค่อนข้างจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ M ไซส์ M M ทับ M ขายไม่แพง ขอเลข0 2ตัวกับเลข1ร้อยเดียวไม่รวมส่งนะคะ F ได้เลย เอาตัวต่อไปเลยครับ ทาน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 ไม่แล้วสำหรับสาวกรัสเซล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 จะออกเสื้อผ้าแบบนี้เยอะนะครับเป็นเสื้อสีพื้นๆแบบนี้นะครับของรัสเซลเลยนะครับเสื้อผ้าของรัสเซลในหน้า
เฮ้ยป่า
ลักษณะของ winter แบบนี้เยอะนะ
ถ้าเราเสียเวลาเราไลฟ์ตอนนี้เลย
no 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 ซ้อมนะคะ นะครับ นี่เป็นสาวกรัสเซลนะครับรัสเซลจะออกเสื้อผ้าที่ไม่หวือหวามาก
ไม่มาซ้อมเสียเวลา
รัสเซล จะเล่นเสื้อผ้า โทนสีนะครับจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้ครับรัสเซลจะไม่ค่อยมีสีอื่นรัสเซลจะเป็นประเภททำแบรนด์ตัวเอง
เสียเวลานะมึง
แล้วก็ทำให้กับมหาลัยต่างๆที่เขาทำที่เขาจะขอทำให้รัสเซลทำให้นะครับ
ดึงดึง
เป็นลักษณะของเสื้อผ้าแบบนี้
ดึงดึงดึง
ข้างในเป็น วูเหมือนกันนะครับเป็นผ้าสองหน้าข้างนอกเป็นผ้าเรียบข้างในเป็นผ้าวูนะครับสำหรับหน้าหนาวราคานี้ถูกสุดๆ
ได้
F กันเลยร้อยเดียวไม่รวมส่งนะคะ
โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ได้โอ้ได้มาแล้วค่ะมันผมอยู่ เอ๊ะค่ะ เอาไปตัวต่อไปอันนี้100 เดียวเหรอ
โอ้โหตัวนี้ไม่น่าจะรอดเมียผมนะครับเพราะว่าเมียผมน่าจะเอาไว้เป็นใช้เองนะครับ
อ๋อ
ดูแล้วนะครับ
ใช่เอาไปขายก่อน
เป็นเสื้อซิปหน้านะครับตัวนี้เป็นเสื้อซิปหน้านะครับเป็นเสื้อซิปหน้า
ทำให้เราได้ยินมาค่ะ เออนี่ชอบฉันชอบ
เป็นของซานต้าบาบาร่าโดนตัดไปแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ซานต้าบาร่าใครก็รู้ว่าคนที่เล่นซานต้าบาบาร่าเนี่ยราคาคือ เยอะมากขนาดเสื้อแขนสั้นตัวเดียวนะแม่งเกือบหมื่น
ซันต้าบาบาร่าอ๋อ
นะครับเป็นซานต้าบาบาร่านะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นงาน
โอเค
winter นะครับเป็นงาน Jingle Bell เลยนะครับพวกนี้เป็นงานปักแบบนี้ออกมานะครับเป็นงาน โอ้โหนะครับเป็นงานผ้าเป็นสปินเด็กนะครับนี่ดูทิ้ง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 นี่มีน้ำหนักเลย
จริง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 
นะครับเป็นแบบนี้เลยเป็นเสื้อผ่าอกนะครับมีซิปถึงคอเป็นคอเต่าในตัวผมให้นางแบบสวมให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนลองดูได้
โอ้มันน่าจะเปลี่ยนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่เป็นปัญหาโอ้ไม่ได้ค่ะมันคือตัวนี้ก็คือเราต้อง ใส่
No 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 สเปียข้างค่ะสเปียข้างค่ะโอ้นางแบบผมเป็นอะไรเนี่ย นี่ครับต้องอย่างนี้นะครับ
โอเคค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเอามือเข้าไปครับ
เออ
อันนี้ครับเป็นเสื้อที่
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปรูดซิปค่ะตัวนี้
นี่ครับถึงคอเต่าเลยนะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องรูดค่ะคือขอเลยค่ะ นี่นะ
อ้าวตรงนี้ไม่ขายนะครับนางแบบรับ <laughs> แบบรับนะครับนางแบบเองนะครับไม่ขายนะครับไม่ขาย
รับเต็มเลย นี่ค่ะ โอเคไหมเนี่ย
แน่นอนครับตัวนี้นะครับ
เออสวยอ่ะโอเคได้เราแบบรับเองค่ะ ขออนุญาตรับเองค่ะ
ของนี้ของ Cox นะครับ Cox นะครับตัวนี้นะครับ Cox นะครับสำหรับสัญชาติคนที่อยู่เมืองนอกนะครับคนที่อยู่อเมริกาจะรู้ยี่ห้อนี้นะครับมากันเลยมากันเลยครับมาเมืองไทย คือเสื้อผ้าตลาดนัดราคานี้ ถ้าซื้อราคานี้จะไม่ได้เสื้อผ้าแบบนี้จะไม่ได้เนื้อแบบนี้นะครับ ก็อยากให้จับด้วยนะนุ่มมาก มันนุ่มแล้วก็ สังเกตไหมผมบอกทุกตัวเพราะว่าเสื้อผ้าชุดนี้เป็นเสื้อผ้าฤดูหนาวนะมันจะเป็นแบบนี้ข้างในจะเป็นข้างในจะเป็นวูแบบนี้นะครับนี่หน้าเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมจะเป็นนุ่มๆแบบนี้จะเป็นที่ซับแบบนี้ นะครับแต่ข้างหน้า มันจะไม่เป็นขนแบบว่า ใส่แล้วแบบว่าติดอะไรนะข้างหน้าเป็นผ้าเรียบๆเป็นหน้าเป็นเสื้อผ้าสองหน้าหน้าเรียบแบบนี้ข้างในเป็นวูแบบนี้นะครับใส่แล้วให้ว่าหุ่นดีนะครับแล้วก็ไม่หนักไม่หนาไม่หนักมากไม่หนานะครับเป็นอย่างนี้ ราคาตลาดนัด ที่ซื้อหาในราคาแบบนี้ไม่ได้ตัวนี้สีเขียวมีการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเสื้อผ้ามือสองเลยตัวนี้ ราคาไม่ปล่อยเยอะแค่150 บาท F กันเลยเดี๋ยวจ้ะ F กันเลยนะจ๊ะ Next station โอ้โหนะครับงาน Jingle Bell โอเรล่าเลยครับตัวนี้ โอ้โหนะครับตัวนี้เป็นงาน Jingle Bell มากๆเลยนะครับเป็นของ
เออเอาไว้
โอ้
ทำไมป้าไม่ดูก่อนนะ
ตัวนี้เป็นฮันนิบาลนะครับ เป็นเสื้อถ้า คนที่จบเมืองนอกเรียนเมืองนอกนะ เสื้อแบบเนี้ย มันจะมาในเทศกาลที่ทุกบ้านต้องมีนะอยู่เมืองนอกเคยไปดูเมืองนอกเนี่ยก็จะรู้ว่าถ้ามีงานเทศกาลเข้าสู่คริสต์มาสปุ๊บมันจะเป็นเสื้อตระกูลเสื้อครอบครัว ที่ใส่กันอยู่หน้าเตาผิงนะแล้วก็มีการงานคริสต์มาสก็ Boxing Day ใส่ตัวนี้ลงมานะครับนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย
มึงรู้มาก รู้เกินไป
แบบนี้เลยนะครับ คิดถึงสมัยอยู่เมืองนอกมากเลยแบบนี้ นี่
เนอะ
ผ้าแบบสวยมากเลยนะตัวนี้ผ้าสวยมากเลยโอ้โหลักษณะแบบว่าเสื้อแทบไม่ต้องใช้งานเลยนะครับเป็นเสื้อดีมากๆนะครับ โอ้โหครับดูนี่เลยดูนี่เลย สุดๆนะครับตัวนี้มาสวยมาก มาสภาพดีสวยๆเลยสีเขียว ออกสีเขียวมะกอกนิดหนึ่งนะครับเป็นประมาณนี้เป็นงานเป็นผ้า ดูลักษณะการปัก นะครับเป็นงาน เทศกาลคริสต์มาสนะครับตัวนี้ครับใส่แล้วไม่ตกเทรนด์สำหรับหน้าหนาวนี้นะครับเป็น Sock Heart and Couple นะครับ3ตัว ถ้าใครเป็น คนที่ชอบงานประเภทนี้งานคริสต์มาส งานออกแนวเฉลิมฉลองนะครับก่อนสิ้นปีใส่ตัวนี้ไม่ผิดหวังไม่ตกเทรนด์แน่นอน ตัวนี้ค่อนข้างสภาพดีมากๆนะ ทั้งสองหน้าเลยหน้านี้ก็ดี นะครับสภาพดีมากๆเลยงานนี้นะครับข้างในก็เป็นสภาพที่ผมบอกนั่นแหละว่ามันจะเป็นผ้าสองหน้าที่เป็นวูข้างในนี้ข้างหน้าเป็นผ้าเรียบนะครับข้างในเป็นวู เพื่อเป็นสเวตเตอร์ที่ใส่แล้วอุ่นแล้วไม่หนักไม่หนานะครับตัวนี้เลย ราคาว่ากันไปที่200 F กันเลยหาราคาไม่ได้หาแบบว่าดีไม่ได้แล้วนะ Next station สีโอ้โหสีม่วง ม่วงแม่เจ้า มาอีกแล้วใครเป็นสาวกรัสเซลนะครับมาแล้วครับรัสเซลตัวนึงผมบอกว่ารัสเซลชอบทำเสื้อผ้าแบบนี้นะครับรัสเซลชอบทำเสื้อผ้าแบบนี้เลยรัสเซลจะทำเสื้อผ้าแบบ
มึง จะขายของได้ ดูดู
แบรนด์รัสเซลเนี่ยจะทำเสื้อผ้าเป็นสีพื้นๆเนียนๆหนาๆเลยนะครับแบบนี้เลยนี่เห็นไหม
เออมึงขายของได้ทีเจ๊เอ้ย มึงขายของได้
ข้างในก็คือเป็นวูเหมือนเดิม
โอ้
เป็นผ้าสองหน้าเหมือนเดิมเลยข้างนอกเป็นผ้าเรียบใส่แล้วไม่ติดขนไม่อะไรทั้งนั้นเลยข้างในเป็นเสื้อผ้าซับเพื่อให้มันเกิดความอุ่นแล้วเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เป็นเสื้อผ้าใส่ในบ้านนะแล้วบ้านเขา มันจะไม่หนามากไม่เป็น outside เป็น inside นะครับเป็นข้างในไม่เป็น outside นะครับเป็นข้างในเป็น interior แบบนี้เลยนะครับ สีม่วงสวยนะครับ ใส่ได้หมดทุกคนชายหญิงก็ได้แต่ตัวนี้ไซส์ใหญ่นิดหน่อยนะครับเป็นไซส์ XL สำหรับท่านผู้ชายนะครับถ้าใครอยากได้ก็ F กันไว้ซื้อให้ตัวเองซื้อให้สามีซื้อให้กิ๊กก็กักได้หมดเลยราคาที่150นะครับไม่รวมส่งนะครับ ให้ผมเลิกขายได้ยัง ผมขายจะได้เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย
เอาได้นะป้า
มาแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหสาวก
ไปดูมา
ไม่ควรพลาดครับมาแล้วครับ ตัวนี้สีนี้หายากมากของ
ไม่บอก
Hans นะครับนี่เลยดูเต็มๆ
เดี๋ยวมาจะเอา
โอ้โหสภาพดีมากๆ
จะมาชุดผู้หญิงมาให้ป้าขาย
Hans นะครับ สีนี้นะครับโอ้โห แม่แจ่มโคตร แจ่มเลยว่านะครับลักษณะสังเกตนะครับจะเป็นเสื้อฮานครับทุกตัวของฮานที่จะออกมาสเปคนี้จะเป็น winter นะครับเป็น winter spec เป็น winter ของสเวตเตอร์นะครับสังเกตว่าแบรนด์นี้เขาจะทำแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นสามเหลี่ยมข้างล่างนี้ ยิงอย่างนี้ทุกตัวเลยของฮานบอกได้เลยว่าฮานจะทำเสื้อผ้าสไตล์นี้ นะครับเป็นสไตล์ที่เป็นสเวตเตอร์ที่เป็นเนื้อผ้าสองหน้าเหมือนกันอันนี้ข้างในก็เป็นวูลนะครับ ดูข้างในได้นี่เป็นแบบนี้ ตัวนี้ซับทำให้มันรู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นนะครับไม่ต้องใส่เสื้อหลายตัวนะครับตัวนี้ของ Hans นะครับยี่ห้อนี้นะครับ1,000,000%เนียนๆเลยตัวนี้นะครับ F กันที่250 บาทนะครับไม่รวมส่งโอ้อันนี้พี่ส่งให้ด้วยกันโอเคจบ ต่อไปนะครับก็เป็นตัว นี้นะครับเป็นของ Goss Brown นะครับตัวค่อนข้างจะใหญ่นึงนะครับตัวนี้เป็นแขนจ้ำนะครับเป็นแขนจ้ำแบบนี้นะครับเป็นแขนจ้ำแล้วก็มีเอวจ้ำนะครับเสื้อผ้า ของ Goss นะครับ ตัวนี้เป็นของ Goss Brown นะครับ เสื้อผ้าสเวตเตอร์เหมือนเดิมนะครับเป็นการขาดสเวตเตอร์ทั้งชุดเลยวันนี้สเวตเตอร์ก็คือการที่มีข้างในเพื่อจะเป็น แบบนี้
BS
แบบนุ่มๆแบบนี้นะครับข้างในเป็นนุ่มๆใส่แล้วรู้สึกสบายมันไม่เหมือนเสื้อผ้าที่เราขายแบบว่าที่แบบว่าเป็นตลาดนะตลาดนัดบ้านเราเนี่ยใส่แบบนี้
ไม่มีหรอก
ถูแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าคันนะถ้าบ้านเราเนี่ย ถูแบบนี้พูดจะรู้สึกว่าระคายคันเพราะว่ามันตัวนี้มันจะไม่เป็นวูมันจะเป็นวูแบบนี้ไงมันจะเป็นลักษณะของผ้าที่มันเป็นกดขนแข็งๆขึ้นมาเหมือนแบบว่าโดนอะไรเป็นขนขึ้นมาแบบว่าเลียนแบบแบบเนี้ย แต่ราคามันจะถูกหน่อยประมาณ200-300มือหนึ่งนะแต่นี่เป็นของมือสอง พี่ขายไม่แพงมือหนึ่งขาย300ถ้าตลาดนัดขาย300พี่บอกได้เลยว่าเนื้อผ้าคนละรุ่นคนละเกรดคนละประเภทคนละประเภทกับตัวนี้เลยอันนี้พี่ขายไม่แพงนะครับอันนี้เป็นของ Gloss Brown นะครับ Gloss Brown อเมริกานะครับ ขายที่ F กันเลย200 บาทนะครับไซส์อย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นไซส์ XL นะครับ อ้าว S ครับ200
200จริงอ่ะ
ใช่ครับของ Gloss Brown นะครับ
โอ เค สบาย
โอ้โหไม่น่าเชื่อ อันนี้โตถึงมือแล้วนะครับผมไม่อยากบอกเลยว่า พี่ต้องไปเดินเซ็นทรัลชิดลมนะครับพี่ถึงจะเจอตัวนี้นะครับ พี่ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์อาจจะเจอแต่ว่าถ้าเดินอยู่ตามห้างที่แบบขอบเมืองเนี่ยพี่จะไม่เจอมันเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น เห็นไหมครับว่ามันคืออะไร มันคือ Kenny Scott นะครับ Kenny Scott นะครับ แบรนด์นี้นะครับพี่ Kenny Scott นะครับ อย่าลืมว่ามันคือ Kenny Scott นะครับพี่ ไม่อยากบอกเลยครับว่ามันเป็น Kenny Scott นะครับ ราคาแบบนี้พี่จะหาที่ไหนได้ครับ ตัวนี้เป็นไซส์ XXL นะตัวนี้เป็นไซส์ XL นะครับ ไซส์ใหญ่นิดหน่อยเพราะว่าจะเข้าใจว่ามาบ้านเขานะครับฝรั่งจะตัวโตกว่าเรานะครับ แต่เราใส่เข้าไปแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะผมอยากใส่มากเลย ผมขอลองใส่หน่อย ยี่ห้อนี้ไม่เคยใส่ เพราะมันแพงไม่มีปัญญาซื้อสมัยนั้นนะครับ ขอดูหน่อยว่า Kenny Scott เป็นยังไง ดูนี่ดูนี่ผมใส่ขึ้นมาแล้วดูมีฐานะขึ้นมาทันที โอเค ตัวนี้พี่ยังไม่ขายพี่จะใส่เอง โอเค next station นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อคอเต่านะครับ เป็นลักษณะของเสื้องานปักนะครับMy dear Happy New Year is a journey นะครับ เป็นงานปักนะครับ เป็นของ Folk นะครับ Folk Art Application นะครับ เป็น Folk Art นะครับ เป็นงานท้องถิ่นนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เป็นแบรนด์เท่าไหร่นะครับ เป็นงานท้องถิ่น แต่ด้วยความที่คุณภาพค่อนข้างจะเนียนเหมือนกันนะครับ Folk Art ผมไม่แน่ใจว่า Folk Art นี่เป็นงาน แบรนด์ภายใต้ของใครนะครับ อ๋อ นี่เป็น Folk Art USA นะครับ อ๋อ เป็นของ Bavaria นะครับ เป็น Bavaria Folk Art นะครับ นึกว่าไม่มีแบรนด์นะครับ แต่นี่เป็นของ ดูนี่ครับ ลืมเห็นนะครับ เป็น Bavaria Folk Art นะครับ เป็นงานสร้างสำหรับงานปีใหม่โดยเฉพาะนะครับ คือเขาไม่ได้ขายเสื้อผ้าสเปคสไตล์นี้ทั้งปีนะครับก็มีเสื้อผ้าหลายสไตล์อยู่ที่ขายกันอยู่นะครับ ทั้งปี มีหลาย ๆ แบบนะครับ แต่นี่เป็นเสื้อผ้าของสเวตเตอร์ออกมา เป็นงานเทศกาลของปีช่วงปีใหม่นะครับ เป็นงาน art แบบนี้ ตัวนี้เป็นงานปักนะครับ เป็นงาน นะเห็นไหมมันจะเอาหลาย ๆ อย่างมาปัก อันนี้เป็นงานปักแท้ อันนี้ก็เป็น ลักษณะแบบนี้เลย งานปักเอามาเย็บรวมกัน3-4ชิ้นนะครับ เป็นงานปักที่ไม่ได้เป็นงานชิ้นเดียวนะครับ เป็นงาน เห็นไหมเวลามันปักแบบนี้ออกมาแบบนี้ ไม่มีงานหลุดลุ่ยนะครับ นี่ขนาดเป็นมือสองนะครับ งานเขาเนียนมาก นะครับ ดูถูได้ ไม่ระคายเคือง เนียนมากๆนะครับ งาน art ของ Folk Art Bavaria นะครับ ไม่แพงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ราคานี้พี่รับไปเลย200รวมส่งค่ะ F ได้เลยค่ะ Next station, next station.
ไม่ใช่กับไอ้ของมาอยู่ไหน โอ้โทรศัพท์กูอยู่ไหน โทรศัพท์กูอยู่ไหน
อันนี้เป็นของ Marco Island นะครับ
ฟองไม่เหยียบเอาลอง
ตัวนี้เลย Marco Island โอเค
โอ้อยู่นะ
วันนี้พี่ขายแค่นี้ก่อนนะ พี่ขายเยอะแล้ว พี่ขออนุญาตไปเยี่ยวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไม่อ่ะมา